อ่านี่ครับ นี่คือ หาดนางรำผมว่าน่าเล่นเลยทีเดียว ก็อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับหาดทรายแก้วหาด อ่ะมีหาดนางรองหาดนางรอง เอ่อที่คนนิยมเล่นน้อยกว่าเพราะว่าหินมันจะเยอะกว่าครับ ส่วนหาดนางรำก็หินจะน้อยกว่าอ่าจุดแตกต่างนะครับแต่มันต้องเลยเข้าไปอีกหาดนางรองจะเลยเข้าไปอีกนะครับ มีร้านอาหารด้วย โอเคครับก็เป็นคลิปสั้นๆของสองหาดเดี๋ยวเราไปดู เอ่อบ้านสีสันกันนะครับ อ่าทีนี้เรามาเริ่มจากตรงเขาเรียกจุดที่นั่งชิลๆของบ้านสีสันนะครับ ก็เมื่อกี้ตรงจุดนู้นที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้ยืนตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ไม่รู้มันมีอะไรซากอะไรดำๆเป็นแบบ ซากของธรรมชาติอะครับ ผมก็ไม่เข้าใจมันก็เลยเป็นตีเป็นดำๆนิดนึงถ้าจะเล่นก็เดินไปทางซ้ายนิดนึงอ่านี่คือจุดนั่งชิลของเขานะครับ ก็ดูน่านั่งดีนะฮะ ถึงจะเก้าอี้ดูบ้านๆนิดนึงแต่ซุ้มนี่ดูแบบเป็นเอกลักษณ์สวยดีฮะ เอ่อทีนี้เราก็มาบอกราคากันราคารู้สึกว่า นี่บ้านสีสันนะฮะ คืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พักได้สองท่านนะครับ แต่เมื่อกี้มีพี่เขาพี่คนแถวเนี้ยฮะเจ้าถิ่นเขาบอกมาว่า ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นจะพักสองท่านกันพักสามท่านบ้างสี่ท่านห้าท่านบ้างครับ ส่วนใหญ่เขาไม่ตรวจกันอะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ จิต <laughs> แล้วแต่คนเลยนะฮะว่าจะทำยังไงจะมากันกี่คนแต่ว่าจำนวนเขาคือ ที่ตามระบุคือสองท่านนะฮะ อ่าทีนี้เรามาดูตำแหน่ง ห้องหนึ่ง ผมก็ว่าใกล้นะ อ่า แต่ถ้าฉีกมุมสุด มาดูหมายเลขห้องกันครับ มันคือหมายเลขอะไรครับ น่าจะเป็นหมายเลขเจ็ดนะฮะ แหมเป็นเลขไทยต้องเลยมาดูใกล้ๆนิดนึง อ่าห้องหมายเลขเจ็ดนะฮะ อยู่ใกล้หาดสุด เนี่ย โอเคฮะห้องหมายเลขเจ็ด ห้องหมายเลขหนึ่งชิดฮะ หมายเลขแปดกระเถิบมาหน่อยฮะ งั้นหนึ่งกับเจ็ดนะฮะเป็นเลขที่ดี โอเค แม่ มีอยู่ใกล้ๆสะพานอะไรด้วยนะฮะไม่รู้เดินไปได้หรือเปล่า มีทหารเดินตรวจกันนะฮะตอนเช้า หมายเลขสองกระเถิบมาหน่อยฮะ อืม บรรยากาศก็โอเคนะฮะผมว่า โล่งๆสบายๆเนี่ยฮะ มันก็เรียงไปเลยฮะสองสามสี่ห้าหกฮะ อืมแล้วก็ไปเริ่มหมายเลขเจ็ดเริ่มต้นใหม่ โอเคครับเป็นสองแถว ชื่อบ้านสีสันนะฮะ เดี๋ยวเราจะพยายามหาเบอร์โทรลงไว้ ข้างล่างคลิปอะไรอย่างนี้ ก็คอยดูกันเอานะฮะหรือไม่ก็ท้ายคลิป อาจจะมีเบอร์โทร แคปไปให้ เดี๋ยวจะ search ดู Google ดูนะฮะโอเคครับก็จบรีวิวสั้นๆของบ้านสีสันนะฮะ นี่บรรยากาศ ข้างหลังเป็นภูเขานะฮะ มีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆที่ทิ้งขยะ โอเคครับ บ้านสีสันณหาดนางรำ สวัสดีครับแล้วก็เป็นคลิปสั้นๆของอีก ข้างๆกันนะครับเดินมาตรงกลางหน่อยอ่านี่ดูนะหาดตรงนี้จะรู้สึกดีกว่านะฮะ ขยะ มีสักห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ผมตีแค่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเห็นแล้วมุมใกล้ๆมีเยอะพอนิดนึงแต่ว่าตัวเนื้อหาดสะอาดมาก บ้านรักนางรำนะครับอยู่ข้างหลังผมเอง โอ้สุดยอด บ้านรักนางรำนี่ราคาวันธรรมดาจันทร์ถึงพฤหัส สามพัน บาทนี่ข้างหลังเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม แล้วก็วันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์ฮะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ สี่พัน บาทนะฮะ เออแล้วขอย้อนกลับไปบ้านสีสันนิดนึงวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ หนึ่งพันสามร้อย บาท วันส่วนวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ พักได้สองท่าน อันนี้ไม่แน่ใจว่าพักได้กี่ท่านนะฮะ แต่ก็จากที่เห็นผมเห็นเขาสามท่านอ่ะ ก็อาจจะมีพักเกินกันก็ลองติดต่อกันดูนะฮะแต่นั่นคือราคา standard ของเขาเดี๋ยวเราไปติดต่อเจ้าที่ต่อครับโอเคครับเพื่อเอาเบอร์โทรอ่าสวัสดีครับเราก็มาดูอีกที่หนึ่งคือชื่อบ้านรักทะเลนะฮะ บ้านรักทะเลก็ราคาอยู่ที่วันจันทร์ถึงพฤหัสก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทวันศุกร์เสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ สองพัน บาท เอ่อสอบถามจากคนที่เข้าพักนะครับความสะอาดอยู่ในระดับกลางๆห้องน้ำสิ่ง อำนวยความสะดวกใช้ได้นะฮะทุกอย่าง แล้วก็ เอ่อแอร์เย็นดีครับแล้วก็ตำแหน่งผมว่าก็โอเคนะ หนึ่งสองสามสี่ผมว่าสูสีกันหมดเลยอืมถ้าสี่จะใกล้ถังขยะนิดนึงผมไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะแต่ว่าหนึ่งสองสามสี่นี้ตำแหน่ง โอเคนะฮะ มีที่จอดรถให้ เนี่ยก็มีถนนข้ามมีถนนกั้นนิดนึง อ่าสำหรับราคา สองพัน นะฮะ อ่าทีนี้ก็ต่อเนื่องด้วย บ้านแฝดเลยนะฮะบ้านแฝดนี่รู้สึกว่าราคา ห้าร้อยหกร้อยฮะวันจันทร์ บ้านแฝดอาจจะดูบ้านๆนิดนึงนะฮะแต่ราคาย่อมเยามากราคาก็คือห้าร้อยจันทร์ถึงจันทร์ถึงพฤหัสครับ เออวันศุกร์เสาร์และหยุดนักขัตฤกษ์ก็ราคาหกร้อยนะครับ ก็จบคลิปสั้นๆเดี๋ยวเราไปถ่ายบ้านตู้คอนเทนเนอร์อีกทีหนึ่งบ้านนี้คือบ้านแฝดนะครับบ้านแฝดใหญ่ อ่าสามศูนย์สี่อยู่ทางขวานะฮะ โอเคครับอันนี้ก็เป็น ห้องพักเรือนนอนสิบหกคนนะฮะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทก็นอนได้เยอะหน่อย อ่า ก็เป็นเหมือนอยู่หลังลานจอดรถนิดนึง อ่ามีถนนกั้นก็เดินระยะนิดนึงครับโอเคครับเป็นคลิปสั้นๆของ บ้านพักเรือนนอนสิบหกคนนะฮะราคา สองพันห้าร้อย บาท เห็นเขียนราคาเดียวเลยนะฮะ อ่าอันนี้คือตู้คอนเทนเนอร์ยาวขนาดใหญ่นะฮะ เดี๋ยวมันเขียนขนาดใหญ่หรือเปล่า เอาไหมสวัสดีครับ ทีนี้เราก็มาสรุปเลยนะฮะ ผมสอบถามจากผู้เข้าพักพอดีเจอพอดี สรุปเลยบ้านรักนางรำนี่รู้สึกว่าจะหมายเลขหนึ่งนะฮะ ตามราคาด้วยราคา สี่พัน บาทนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมาพักวันนั้น อ่าจันทร์ถึงจันทร์ถึงพฤหัส สามพัน บาท แล้วก็พักได้สี่ท่านนะฮะ ก็คือข้างในจะมีห้องนอนห้องนอนเดียวนะฮะ แล้วก็มีเตียงเสริมให้ อ่าเป็นเตียงเสริมของเขาแหละ ข้างในเป็นแบบผ้าปูอะไรเงี้ย อ่า แต่อันนี้รู้สึกว่าคนผู้เข้าพักประทับใจมากบอกสะอาดนะครับ แล้วก็ใช้งานดีทุกอย่าง แล้วก็ผมว่าตำแหน่งดีที่สุดในที่พักทั้งหมดของที่นี่ฮะ ดีที่สุดเลย อืม ลองลงมาผมยกให้บ้าน บ้านสีสันแล้วกัน แต่ว่าความสวยข้างนอกก็อาจจะแบบดูบ้านๆนิดนึง แต่ว่าตำแหน่งอะที่แบบว่าใกล้หาดอะมันจะได้อยู่ แล้วก็ เอ่อ บ้านรักทะเล บ้านรักทะเล ราคาอาจจะแบบว่าสองพันอะ เออ มันราคาไม่หนีกันนะ ผมว่าถ้าเป็นผมนะ ถ้ามีเงินเยอะเหลือเฟืออันนี้เลย แต่ถ้าเงินแบบกลางๆหน่อย ก็บ้านรักทะเลแล้วกัน บ้านรักทะเลมีสี่ห้อง แต่ว่าบ้านรักทะเลรู้สึกว่าผู้เข้าพักจะไม่ค่อยประทับใจมาก ความสะอาดอยู่ระดับกลางๆนะครับ แล้วก็แต่ว่าของเข้าเขาเรียกนะ เครื่องใช้ก็ใช้ได้ทุกอย่าง ส่วนไอ้บ้านพักสิบหกคนกับตู้คอนเทนเนอร์นะ ถ้าเลือกได้ผมก็ไม่สนใจเท่าไหร่นะ ก็ตามที่ถ่ายไป โอเคครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็เบอร์โทรติดต่อ เดี๋ยวเราจะเราถ่ายไปแล้วเนาะ น่าจะอยู่ในคลิปนี้แหละ อืม ผมจะพยายามเอาไว้ช่วงท้ายเนาะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็จบด้วยภาพ หาดนางรำแล้วกันเนี่ย ความสะอาด มุมอยู่ตรงบ้าน บ้านรักนางรำนะฮะ ถือว่าดีมาก นี่ดู เนี่ย มันใกล้อ่ะ ก็คือเก้าไม่กี่ก้าวก็ถึงอ่ะ เสียงคลื่นน่าจะได้ยินแน่นอน อืม โอเคครับ งั้นก็จบคลิป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ก็เป็นคลิปตบท้ายด้วยเรื่องดำน้ำนะครับ เรื่องดำน้ำก็เขาบอกให้โทรเบอร์ล่างสุดนะครับ ราคาทั่วไปก็จะอยู่ที่เริ่มต้นที่สามร้อยนะครับ แล้วถ้าจะให้ไปมีเกาะไอเค เกาะไอเคครับ ดำปะการังอีก แต่ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ มีปะการังเยอะเหมือนกัน แล้วก็เกาะยอ เกาะยอ ถ้าใครเคยไปเกาะขาม เขาบอกจะอารมณ์คล้ายๆกับเกาะขามนะครับ แต่เกาะขามเขาเอาปะการังจากแถวแถวนี้แหละ ไปปลูก เกาะขามก็จะเหมือนสวนที่หนึ่งที่เขาบูรณะทำให้มีปะการังสวย เออ คือทำให้มันดีขึ้นน่ะ ส่วนเกาะยอนี่ เออเขาบอกอารมณ์เหมือนเกาะขาม แต่ว่าเป็นปะการังธรรมชาตินะฮะ ตัวเนื้อหาดผมว่าไม่น่าจะผิดหวังนะครับ พี่เขาบอกว่าเนื้อทรายน่าจะอยู่ระดับเดียวกันเลย คือความขาวนี่ระดับเดียวกันเกาะยอ ยังไงก็ติดต่อกับเบอร์นี้ได้ตรงเบอร์ได้เลยนะครับ เบอร์ล่าง พี่เขาบอกเบอร์ล่างเนี่ยโทรติดก็ติดต่อราคาดู ถ้าจะไปตอนนี้เดือน พฤษภาคมนะฮะสองห้าหกศูนย์ไปได้แต่ว่าก็จะดิบๆเข้าใจไหมฮะก็จะออกแนวดิบๆเพราะว่าเขากำลังบูรณะ จะทำให้เหมือนเกาะขามคือเป็นเกาะท่องเที่ยวก็จะมีทหารมีเรือพาไปอะฮะ นี่นะครับคือเรื่องดำน้ำว่าด้วยเรื่องดำน้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมหาเบอร์โทรต่อ เฮ้ยแต่เบอร์โทรนี้ไม่รู้ติดต่อเรื่องไอ้นี่ได้หรือเปล่านะฮะ เรื่องที่พัก สีสันเนี่ยบ้านสีสันก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวยังไงถ้า ได้ไม่ได้ไงเดี๋ยวถ้าเจอเบอร์โทรหาดนางรำเดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะเป็นรูปรูปหนึ่งแล้วกันโอเคครับ ทีนี้เราก็มาติดต่อตรงที่ ติดต่อจองที่พักนะครับนี่เบอร์โทรยังไงก็จดกันไว้นะครับ เขาบอกให้ติดต่อเบอร์นี้ ทีนี้มาดูราคา อ่า จะมองเห็นกันหรือเปล่าครับเนี่ย ราคาก็ตามที่บอกไปนะฮะ ว่ามีสีสันห้องพัก วี ไอ พี อ๋อนี่บ้านไม้ราคาผมบอกถูกต้องไปนะฮะ มีหลายอันมากนะฮะบ้านรักทะเล บ้านแฝด อาคารตึกสองชั้น บ้านแฝดนี่ห้าร้อยหกร้อย เออบ้านรักทะเลนี่พันห้า ถึงสองพันนะฮะ ตู้คอนเทนเนอร์ขาวใหญ่พันห้า อังอังคารเรือน จุกเสม็ดป่ะฮะ พันห้า อาคารเรือนนอนสิบห้าคน
ไม่ได้
ใช่สิบหกคนสองพันห้านะฮะ
อ่ะโถ่เอ้ยนึกว่าไปหยิบ
อาคารเรือนจุกเสม็ดผมว่าอันนี้นะ ข้างๆกันเลย
ใช่ไหมพี่หนึ่ง
โอ
ห้ามอะไรห้ามได้ห้ามคนเท็จกันนะ
้ อันเนี้ยฮะ เดี๋ยวผมเดินไปดูให้ดูข้าง ด้านหน้านิดนึง ก็คืออยู่ติดติดกับที่พักสภาพอาจจะดู เซอร์นิดนึงอ่ะในความคิดผมนะ จะเป็นห้องแอร์เนี่ยอยู่ข้างข้างๆบ้านบ้านรักนางรำเนี่ยฮะ นี่แต่วิวดีนะฮะ เป็นม่าน ถ้ามีงบเยอะหน่อยก็บ้านรักนางรำเนี่ยผมว่ากำลังสวยเลยฮะ ตำแหน่งเหลี่ยมหาดได้เลย ใกล้ด้วยใกล้มากมีที่นั่งระเบียงข้างหน้า โอเคนะครับงั้นก็จบคลิปเดี๋ยวเรา ถ้ามีอีกก็จะไปเดินดูไอ้บ้านรักทะเลเนี่ยว่ามันเป็นยังไง โอเค